สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ค่ะมีข่าวดีมาแจ้งคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ เลขหลุดเนาะค่ะคุณบอกว่าเลขหลุดสายลับประสันเลขหลุดเอาจังสี่ก็ได้เนาะเลขหลุดชุด3ตัวตรงๆเนาะค่ะ2หางแตก3ตัวนี้มี2หาง2ตัวมี2หางตัดออกจากสุด3หางแล้วค่ะเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำค่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆคลิปดีๆจากทางทีมงานนะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้มีหลายสำนักแน่นอนค่ะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้มันเป็นเพื่อนเอามาให้เปิดตัวงวดแรกเนาะค่ะงวดเมื่อกี้นี่เขา626ค่ะงวดนี้ล่อรุ่นว่าสีเข่าบอเนาะค่ะแล้วก็จะมีเลขวิ่งออมไม่ประสงค์ออกนามแล้วก็หลักร้อยโคตรแม่นนะคะวันนี้มานำเสนอให้ท่านผู้ชมฝากเบิ่งเลยค่ะมื้อนี้25แล้ว25แล้วอีก5มื้อเลขออกเท่านั้นค่ะ อีก5วันนะคะหวยจะออกแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวสิจดให้เบิ่งแล้วค่ะสำหรับเพิ่นบอกว่างวดเมื่อกี้นี่ถือกันเบิดบ้านเนาะค่ะไม่เชื่อคอยดูเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะแล้วก็จะมีอีกเดี๋ยวมีข้อมูลออกมาให้เบิ่งอีกแอดท่านนึงเนาะค่ะเพิ่นเอามานำเสนอ เมื่อกี้นี่เขาถือ626ถือคักถือแน่เนาะนี่ล่ะเพิ่นก็เลยอยากเอามาแบ่งปันเอาไปนะ เอาไปให้ท่านผู้ชมเบิ่งแน่เด้อลูกไปเพิ่นเบิ่งซื้อๆใหญ่เพิ่นซื้อเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่เด้อ โอเคเดี๋ยวขอเขียนแป๊บเดียวนะคะ เลขลับเลขลึกลับพี่สาวสนามบินน้ำก็เห็นแล้วเนาะหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะลงไปให้แล้วเนาะ เลขสายลับของคุณแม่ FC ก็ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีเลขหลุดมาเนาะค่ะเลขหลุดเพิ่นว่าให้เว้าแบบนี้ก็ได้เนาะเขาเจ้าจังสิแบบ บ่รู้จังซี่ค่ะบอกว่าเลขหลุดก็ได้อ่ะโอเค งวดเมื่อกี้ให้ที่626เข้าที่งวดเมื่อกี้ให้มาที่626แล้วก็365แล้วก็62แล้วก็65แค่นั้นเองงวดนี้ก็ให้มา3ตัว2หาง2ตัว2หางนะคะท่านผู้ชม เลขหลุดนะคะ บอกว่าเดี๋ยวมันว่าเลขหลุดอยากแบ่งปันว่าซั่นเพิ่นว่า ดะปังตองวดปังไปเลยงวดนี้ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้อยู่ว่าซั่นเพิ่นว่ารวยกันแน่นอนนอกจากผู้สิพลาดเด้อผู้สิบ่ได้เบิ่งว่าซั่นเด้อเพิ่นว่าเขาซื้อไปแล้วเลขตัวนี้นะถ้าออกได้เป็น ห่วย3ตัวตรงเนาะงวดเมื่อกี้มันก็ได้เป็น10ล้านพุ่นเนาะค่ะ3ตัวตรงนี่ผู้ซื้อบ่หลายแต่ก็ได้หลายเพราะว่ามันออก3ตัวตรงๆส่วนสิถูกเด้อค่ะท่านผู้ชม คนบอกว่างวดนี้อย่าเพิ่งให้ท่านผู้ชมซื้อแคปไว้ก่อนนะคะแคปไว้ดูก่อนมันสิถูกจริงบ่เนาะค่ะ มันสิเป็นคือจังเพิ่นเอามานำเสนอบ่เพิ่นบอกแอดมินเอามานำเสนอบ่นั่นล่ะเฮาอย่าเพิ่งไปซื้อ เพิ่นบอกว่าไม่เชื่อคอยดูเพิ่นวาจั่งซี้เด้อ นี่ เลขแบ่งปันนะคะเพิ่นบอกว่าแบ่งปันเด้อ บ่ต้องไปตัวกันเพิ่นว่าเอาไปเลยว่าซั่น ให้มาตัวใดก็ให้มาตัวนั้นงวดมื้อนี้ถูก งวดเมื่อกี้626ถูกเบิดบ้านบ่ถูกแต่คนซื้อเลขบ่เป็นกับคนนอนหลับเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ งวดนี้แฮ่งมั่นใจเด้อค่ะงวดนี้หนูเห็นตัวเลขแล้วหนูว่าเอามาตรงกันกับเลขวิ่งเพิ่นทุกอันเด้ตัวนี้ น่าลุ้นน่าลุ้นนะ3ตัวให้มาแบบนี้ เดี๋ยวเขียนก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วการให้ส่วนผู้ใดรอหลักร้อยโคตรแม่นวันนี้ลงให้แน่นอนค่ะ ลงให้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวแม่ไม่น้อย101ตามให้ค่ะมือนี้ตามให้เลย บ่ถือกะตามคือเก่าว่าสั่น FC ว่าต้องมีมือของเฮาสักมือละแอดว่าสั่น แม่นอยู่แม่ เอา สามหางสองหางนี้ไม่เน้นให้เด้อเพิ่นว่าบ่ได้เน้นดอก เพราะว่าบ่ได้บอกให้ซื้อว่าซั่นบอกให้แคปเบิ่งก่อนว่าซั่น ค่ะผู้ใดมักก็ซื้อค่ะผู้ใด บ่มักก็แคปไว้ถ้าเบิ่งงวดหน้าค่ะ เตรียมสมุดปากกาเขียนจดไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับเลขอยากแบ่งปันนะคะชุด3ตัวตรงๆงวดเมื่อกี้นี่แตก3ตัวนะคะ626ถูกยกหมู่บ้านนะคะงวดนี้เพิ่นอัดไปแล้วนะคะ ถ้าออกได้10ล้านนะคะเพิ่นอัดตัวเลขวิ่งตัวเดียวคือเพิ่นวิ่ง6นะคะวิ่ง6วิ่งไปแล้วตัวละแสนตัวไหนมา เตรียมสมุดปากกาแคปหน้าจอค่ะให้มาแล้วก็คือ3ตัวเนาะค่ะ690 640ส่วน2ตัวมี69และ64นะคะแคปหน้าจอค่ะในส่วนเลขอยากแบ่งปันเด้อ นี่เพิ่นเอามานำเสนอเอามานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งกันค่ะเบิ่งกันไปเลยนะคะแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอชอบจัดขัดผ่านแต่เพิ่นก็บอกว่าอย่าเพิ่งซื้อเด้องวดนี้เบิ่งก่อนจักงวดก็ได้ลองเบิ่งก่อนจักงวดเพิ่นว่าอย่าเพิ่งซื้อนำบัดงวดนี้หามันออก3ตัวบัดนี้เฮาบ่ซื้อนำสิเฮ็ดจังได๋คุณแม่ซื้อไว้ในเลขเท่านี้นึงแหม น่าลงทุนอยู่ในเลขแค่นี้เอง3ตัวตรง2หางแล้วก็มีกระซ้ำว่าเป็นเลข2หางเพียงแต่ว่าตัดออกจากนี่ซื่อๆวิ่ง6ตัวละแสนเพิ่นวิ่งไปแล้วค่ะเพิ่นบ่วิ่งฮอดล้านคือหมู่ดอกเด้อเพิ่นว่า วิ่ง6แสนเดียวก็พอเลยก็ถ้าเอาจับคู่3ตัวตรงของวันเมื่อกี้นี่ก็พอละว่าซั่นย่านเจ้ามือบ่มีเงินจ่ายว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้ตามที่เพิ่นเว้ามาเนาะ เอา แคปค่ะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเด้อคุณบอกคุณแม่ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไปเบิ่งลอตเตอรี่เด้อหาถึงรางวัลที่หนึ่ง ภาษี690ข้างหน้าอีหยังบ่ฮู้ไปหาจับใส่เอาเพราะว่าเราเอาแต่3ตัวหลัง แล้วก็ตามต่อด้วยวันนี้จะมีหลักร้อยโคตรแม่นแล้วก็ นี่ยังก่อนแล้วที่เจบุญบอกค่ะ นี่ แล้วก็เลขออไม่ประสงค์ออกนามพร้อมจับคู่ให้ด้วยนะคะเลขล่างอย่างเดียวอไม่ประสงค์ออกนามพร้อมจับคู่ไปเลยวันนี้เพิ่นว่าจับคู่ไปเลยบ่ต้องมีอีกคลิปนะบ่ต้องมีอีกคลิปจับคู่คลิปหยังดอกเอาใส่คลิปเดียวกันไปเลยเด้อว่าสั่นเพิ่นว่าเอานับ1 ถึง 3แคปเด้อค่ะ1 2 3แคปค่ะแคปค่ะเป็นเพียงแนวทางชอบจัดขัดผ่านเด้อ คุณพ่อคุณแม่ FC ค่ะ เฮามาเบิ่งว่างวดนี้มันตรงกันกับอีหยังเนี่ยเอามาตรงกับฝันเป็นจริงพร้อมตัวนี้คุณแม่เอา ตรงกับฝันเป็นจริงทั้ง64ทั้ง69เลยเอาบัดที่นี่เอา เพราะแม่นสิมาอยู่บ่น้องวดนี้บาดนี้นั่นมาตรงกับพี่สาวสนามบินน้ำอีก ป้าเลขวันนี้ก็ตรงกันหลายแท้ เนาะ โอ้น่าลุ้นอยู่นะน่าลุ้นอยู่นะ นี่ ตรงเข้าไปอีก เนี่ยมาตรงกันกับเลขวิ่ง9 15 ล้านเอาอันนี้เพื่อนไหน เลขลับหลังกล่องจาก PFC เพื่อนไหน ของพี่เลขลับหลังกล่องฉลากจาก PFC เพื่อนไหนที่906อันนี้เพื่อนไหน690นะก็มาตัวเดียวกันคือเก่าเนาะนั่นโอ้เลขวันนี้มาตรงกันเดี๋ยวเมื่อนี้ที่โทษสัมภาษณ์เลข นั่นมาตรงกับเลขล่างอย่างเดียวเพิ่นคือกันเด้อนี่64นี่เอาบัตรที่นี่ อ้าววันนี้เลขคืองามแท้ เนาะ พูดตรงกันหลายสำนักที่เขาออกอยู่บ่ท่านผู้ชม รอม้าเร็วนะคะม้าเร็วยังไม่มาเด้อผู้ใดส่วนผู้ใดรอมาเร็วแต่ว่าฝันเป็นจริงเบิ่งให้แล้วแล้วก็พอสั่งออกสั่งล็อกลงไปแล้วสำหรับเจ๊ใหญ่มันบอกว่ามันจะปล่อยที่เดียวเลยเด้อแจ้งข่าวให้แม่แน่ว่าสั่น ปล่อยทีเดียว แล้วก็ฟันเม็ดเดียวไปเลยเพิ่นว่าไม่ต้องอันนี้ดอกว่าสั่น เดี๋ยวรอจากเขาเจ้าประชุมกันสายของเขาเจ้ากำลังประมูลกันว่าใจมาตัวใดหรือว่าตัวใดเขารอฟังเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่เนาะ นั่นแหละเอาให้แคปอีกรอบนึงสำหรับเลขอยากแบ่งปันเนาะค่ะชุด3ตัวตรงๆ ไม่ต้องโต๊ดเนาะค่ะ แต่กระโต๊ดไว้น้ำก็ดีนะคุณแม่กันไว้น้ำทุกอย่างนะเฮาเนาะ คุณบอกว่าไม่ต้องโต๊ดเฮาก็โต๊ดไว้ลงเฮาได้2เด้งเนาะค่ะเอา นับ1 ถึง 3ให้แคปอีกรอบนึงนะคะสำหรับเลขอยากแบ่งปัน PFC ใจดีประจำงวด1 เมษายน 2567 ให้ไว้ที่690 640และ69 64ด้วยอีกตัวหนึ่งนะคะชอบจัดขัดผ่านเป็นเพียงแนวทางไม่มีใครรู้จริงว่าเลขจะออกตัวไหนหรือไม่ออกนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังถ้าแอดมินว่าถืออกถือใจคุณพ่อคุณแม่ แต่ประการใดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยเด้อค่ะเนาะนั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะเวลาก็พอสมควรแล้วจักหน่อยใจบุญลงคลิปนี้เสร็จก็สิเอาหลักร้อยโคตรแม่นมาให้คุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็จะไปต่อกันด้วยที่ อีกอย่างอีกอันนึงคือบังดูลืมไหม ที่หนูว่าเมื่อกี้นี่ แล้วก็เลขวิ่งล่างออกไม่ผสมออกนามนั่นแหละค่ะ จับคู่ด้วยมีอีก2คลิป3คลิปวันนี้เจอกันบ่อยๆแล้วก็จะไปตามแม่น้อยให้ด้วยนะคะปู่ลึกลับมากๆเสียเลี้ยงหมื่นล้านตามให้เบิร์ดค่ะจอจันเขามาแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากนะคะขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ถูกหวยรวยเบอร์ประจำงวด1 เมษายน 2567นะคะรักษาสุขภาพด้วยอากาศร้อนมากออกข้างนอกไม่ได้เลยช่วงนี้นะคะเดี๋ยวหนาสีดำหนาจะขึ้นฟ้าในส่วนผู้ใดอยากได้ครีมนะคะยังเหลืออยู่เด้อโปรโมชั่นก็คือถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะถ้า add ไลน์บ่ได้ก็คือไปติดต่อที่ทางเพจใจบุญนะคะทางเพจใจบุญหน้าใสนะคะเฮ็ดขึ้นมาให้คุณพ่อคุณแม่แล้วเพราะว่า add ไลน์มันอาจจะเต็มนะคะเข้าไปที่เพจใจบุญครีมหน้าใสเด้อค่ะมีแล้วค่ะเดี๋ยวเขาไปตอบให้เลยนะคะในส่วนใครที่สนใจอยากได้โปรโมชั่นครีมนะคะเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ